สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ผม Free for All นะครับ <coughs> ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการยิงหัวแบบ
Okay.
Ruok นะครับ ก็แบบเป็นการยิงหัวของผู้เล่นที่เป็นพระเจ้านะครับ ที่เป็นแบบพระเจ้า Free Fire นะครับ ก็มันจะเป็นวิธีการลากหัวยังไงก็ฝากไปรับชมกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าโซนฟรีสไตล์เลยครับ
Man, you been with girl, he basic. Ay, I can see right through him, I got laces. Ay, Saka got these glasses and they Ray-Bans. They let me see the future like I'm Raven. Having visions of top at the top. I decapitate the coupe when the drop top drops. I can't stop. Take my Drake on the watch, take my cake on the mode, take my girl out the shop. I don't need no fucking watch to know I ain't got it. Y'all begging for attention. Some
ก็สำหรับการยิงหัวของ Ruok นั้นมันจะมีอยู่ทั้งหมด3แบบนะครับ แบบแรกก็คือเวลาแบบอยู่ไกลๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปืนAR ก่อนนะครับ เอาสกาก็แล้วกัน เห็น Ruok ชอบใช้ตลอด ก็สำหรับเวลาระยะไกลนั้นเราต้องแบบเอาเป้านั้นวางไว้แบบอันนี้คือแบบทริคที่1นะครับของสำหรับการยิงหัวแบบ Ruok ครับ ก็ขั้นแรกนะเอาเป้าวางไว้ที่ตรงตัวศัตรูไม่ก็แบบเอาไว้ใกล้ๆแบบไม่ต้องไว้แบบที่เท้าศัตรูไม่ก็ขาศัตรูนะครับ เพราะว่าเวลาลากมันจะลากยากนะครับ แนะนำให้แบบเอาตรงตัวศัตรูแล้วก็ลากขึ้นไปไม่ต้องลากสุดจอนะครับสำหรับ Ruok นะผมไปอันนี้ผมแบบไปดูมานะครับ แบบไม่ต้องลากสุดจอนะครับ แบบลากเบาๆนะครับ แบบเดี๋ยวผมจะขึ้นแบบลูกศรให้นะครับ ว่าแบบลากถึงไหนนะครับ แล้วก็แบบยิงระยะไกลนะครับ ก็ลากนี่ครับ ลากเบาๆนะครับ ไม่ต้องลากสุดจอนะครับ ถ้าลากสุดจอบางทีมันอาจจะเป้าเลยหัวไม่ก็แบบแบบบางครั้งก็เป้าเลยหัวบางครั้งก็ยิงไม่โดนนะครับ มันทำให้เรายิงไม่โดน ต่อมานะครับก็คือลากตัว J นะครับ ลากตัว J นั้นเอาเป้าไว้ข้างศัตรูแล้วก็ระยะสำหรับระยะไกลนะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้ลากตัว J ทางไกลนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้แบบเราแบบเป้าเลยหัวกับยิงยากนะครับ แนะนำให้แบบเอาเป้าไว้ข้างศัตรูแล้วก็ลากแบบนี้ครับ แนวเฉลี่ยนะสมมติว่าถ้าแบบเป้านั้นอยู่ข้างศัตรูนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้มปุ่มไปดูครับอ๋อลืมบอกสำหรับการตั้งค่านั้นมองรอบๆ100นะครับผมปรับเป็น100ทุกอย่างครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็72นะครับ ต่อมาก็คือตัวช่วยเล็งนะครับ ปรับตามกันด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปุ่ม นี่เดี๋ยวผมจะคลิปที่แล้วนั้นผมไปดูมานะครับ ว่าแบบ มัน ผมคลิกปุ่มไม่หมดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะมาคลิกให้หมดเลยนะครับ ว่าแบบปุ่มผมใช้ยังไงนะครับ ถ้าใครอยากปรับตามก็ปรับนะครับ ผมเป็นผู้เล่น3นิ้วนะครับ ก็ถึงไหนแล้วอ้อ ถ้าใครแบบอยากแบบ ถ้ายังไม่ทันสโคปนะครับ ถ้าแบบใครอยากถ้าอยู่ระยะนี้ครับ เอาเป้าวางไว้ที่เท้าแล้วก็ลากก็ได้นะครับ มันจะบางครั้งมันก็ติดหัวแบบทุกเม็ดเลยครับ สำหรับต่อมาก็คือการแบบสโคปนะครับ ก็สำหรับการสโคปนั้นเอาไว้ ถึงหัวนะครับ แล้วก็ลาก แบบเวลาเอาไว้ถึงหัวแล้วบางครั้งมันก็จะมาติด นี่ครับ บางครั้งมันก็จะมาติด คอศัตรูไม่ก็ ตัวศัตรูนะครับ แต่ว่ามันส่วนมากนะครับ ผมจะเห็นมันติดที่นะครับ ไม่ก็ ติดที่ตรงคอศัตรูนะครับ แล้วเราก็ลาก อันนี้คือลากสุดจอเลยครับ เพราะว่า มัน แบบยังไงวะ เวลาเราลากนั้นมันจะลากยากนะครับ เวลาแบบสโคปแล้วก็ แนะนำให้ลากสุดจอเลยครับอ้อลืมบอกนะครับต้องมีแบบ ด้ามจับปืนด้วยนะครับ เป็นด้ามจับ3นะครับ เป็นจับ3ของปืนนะครับ จับ2ก็ได้ครับ แต่ว่า แนะนำให้ใส่จับ3นะครับ เพราะว่าแบบมันจะทำให้เรา นั้นเวลายิงแล้วมันจะลากง่ายนะครับ บวกกับ skin อัตราการยิง2กับแม่นยำนะครับ มันจะทำให้เราแบบ ลากโคตรง่าย ผมบอกเลย แบบกระสุนมันจะตรงนะครับ ถ้าใครมี skin ปืนอัตราการยิง2ไม่ก็แม่นยำก็แนะนำให้ใส่นะครับ นี่ครับ ต่อมาก็คือ Desert นะครับ ก็สำหรับ Desert นะผมเห็น IOK เล่นใน ไฮไลท์ของเขานะครับ เป็น เขาจะเอาเป้าวางไว้ ตรงนี้ตรงตัวศัตรูแล้วก็ลากขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่แบบเขาไม่เอาเป้าวางไว้นี่เขาก็เอาวางไว้นี่ไม่ก็ไอ้นี่ครับ แล้วก็เหมือนลากตัว J ที่ผมเคยสอนมานะครับ นี่ครับ ก็ยิงปกตินะครับ แต่ว่าส่วนมากนะครับ IOK เขาจะเป็นคน แบบชอบยิงระยะไกลนะครับ ตุ่ม ถ้าสมมติว่าถ้าเป้ามัน เล็งมาที่ขาก็แนะนำให้แบบ ยิงไปก่อนนะครับ ติดตัวก็ช่างมันนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนแบบ มุมเป้าใหม่นะครับ ก็สมมติว่านี่ครับ บางครั้งมันก็ติดนะครับ บางครั้งมันก็แบบเป้าเลยหัว บางครั้งก็ติดตัวนะครับ นี่ครับ ต้องรอให้จังหวะของเท้าถึงพื้นก่อนแล้วค่อยยิงนะครับ ต่อมาก็เป็นซองนะครับ ประเภทที่ IOK ชอบเล่นก็จะเป็นสับ8กับซองควงนะครับ ซองยาว ซองยาวก็เล่นแต่ว่าผมดูคลิปแต่ซองควง กับสเปด ก็สลับซองควงกับ ซองควงประเภทซองนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ แป๊บนึง โทษโทษ กดผิด ก็เอาเป้าไว้ข้างศัตรูแล้วก็ยิงนะครับ แต่ถ้าแบบเอาลงตรงตัวแบบถ้าสมมติว่าเป้ามันตรงตัวศัตรูไปล็อกคอแล้วก็กด ค้างยิงครับ 0.5 วินะครับ ก็แนะนำให้แบบกดค้างนิดนึงแล้วก็ลากไปครับมันจะลากทำให้ลากง่ายนะครับ ถ้าแบบเป้าศัตรูก็ให้ลากตัว J ข้างซ้ายนะครับ ถ้าเอาเป้าไว้ข้างซ้ายแล้วลากตัว J ข้างขวานะครับ สมมติว่าถ้ามันติดตัวถ้ามันอยู่นี่แล้วก็ แบบ ลองลากสุ่มๆบางดูนะครับ บางครั้งก็มันอาจจะติดหัวนะครับ ก็ต่อมานะครับก็คือ SVD นะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำปืนที่ IOK ชอบใช้เล่นตลอดนะครับ ก็ SVD ก็เหมือนเดิมนะครับ แนะนำให้ใส่จับ 3 กับ ไอ้นี่มันจะเสริมมือนะครับ ก็คือด้ามจับนะครับเนี่ยด้ามจับ2บวก บวก2ขึ้นไปนะครับ แบบด้ามจับ 2 ขึ้นไปนะครับ ก็ แบบก็เหมือน Desert นะครับ แต่ว่า Desert นั้นจะแบบลากง่ายก่อนนะครับ แต่ว่าไอ้นี่มันจะเพิ่มเสริมความยากนะครับ ก็คือ ถ้าเราอยู่ระยะใกล้แบบนี้นะครับ ให้เราลากตัว J เลยครับ เอาเป้าไว้ข้างศัตรู เอาเป้าไว้ข้างศัตรู ไม่ก็เอาไว้เท้าก็ได้นะครับ ถ้าแบบอยู่ระยะไกลก็ลากเลยก็ได้ครับ แบบลากตรงเลย ตึบ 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 นี่ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีการทำคลิปต่อๆไป ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากไปกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะ แจ้งเตือนนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ก็อาจจะไม่พลาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะหาคอนเทนต์ไม่ก็แนวสอนดีๆมาให้สอนให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย